สวัสดีครับเพื่อนๆ ออโต้มาแล้วครับ มีใครรอคลิปออโต้บ้างหรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับว่าคิดถึงกัน วันนี้ออโต้หนียายมาดูหนังครับ สัปเหร่อเป็นเหตุสังเกตได้ ถ้ายายเห็นคลิปนี้ ยายต้องรู้แน่ๆเลยว่าออโต้หนีมาดูหนัง ในโซเชียลมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะครับ ออโต้เลยอยากมาดูกับตา ว่ามันจะดีจริงไหมครับ นี่ไงมาถึงโรงหนังแล้ว คนเยอะมากเลยครับ ปกติออโต้ไม่ค่อยดูหนังไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่กี่เรื่องที่ออโต้ดู นี่ดูสิ หน้าโรงหนังมีโลงศพด้วย ออโต้แอบกลัวนิดๆ วันนี้ออโต้มาดูรอบหนึ่งทุ่มครึ่งครับ แม่พามาเดินดูโปรแกรมหนัง ว่าต่อไปเราจะดูเรื่องอะไรดี พี่โอชอบเรื่องธี่หยด ธี่หยดเป็นหนังไทยเหมือนกัน ส่วนแม่ต้องเรื่องนี้เลยอควาแมน นี่ครับดูหนังจบเรียบร้อยแล้ว ออโต้ให้คะแนนหนังสัปเหร่อเป็น เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ครับ มีทั้งความน่ากลัว ความตลก ความเศร้าในเรื่องเดียวกันครับ ฝากเพื่อนๆไปให้กำลังใจหนังสัปเหร่อด้วยนะครับ บ๊ายบาย